1,500เป็นเหตุสังเกตได้
เอาแล้วปลานินไม่เอาแล้วครับวันนี้ ลงน้ำไก่ ปลากายแล้ววันนี้ เจอหลุมปลากายก็เข้ามาปลากายก็เป็นหลุมอ่ะเฮ้ยใช่เลยอ่ะ
1,500เป็นเหตุสังเกตได้ เด้ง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 
อีกกลุ่มหนึ่ง
เอวมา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 
ลากมา
เด้ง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  เอวมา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  เด้ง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  เอวมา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 
ถ่ายไม่ทัน แม่งใหญ่กว่าเด็กแน่นอน
เนี่ยถังแก๊ส
ไอสัตว์สัตว์ประหลาดของแท้มอนเตอร์เลยอ่ะ ไหนทุ่นใหญ่ว่าทุ่นอยู่นู่นอ๋อน้ำนอกครับ จะนุ่นเล่นน้ำนอกแล้วครับวันนี้ถ่ายมองไม่เห็นแล้วไปกัน แม่ โอนถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ปลามึงเลยโทรศัพท์กูเต็มๆเลย นี่หาต้นให้มึงยังพาเข้ามาอีก เฮ้ย เฮ้ย ที่ขายแล้ว ปล่อยเลยปล่อยเลยปลากายฮะ มาแล้วสวิงไหม สวิงไหม เฮ้ยสวิงด้วยไปแล้ว
ผมว่ามันหนัก
งานมาแล้วปล่อยมันทุบปล่อยมันทะลุปล่อยมันทะลุปล่อยมันทะลุ ปลากายฮะสวิงมันก็ไม่เอามา แต่คนเรียกผิงเนี่ย
เก่ง สวิงด่วนเลย
สวิงด่วนปลากาย แล้วเดี๋ยวโหลด10 ปอนด์เนี่ยอย่างงี้อ่ะ ปลากายหน้าไซส์กี่โลเนี่ย 2-3 โลเนาะ
น้ำนอกครับ
น้ำนอกน้ำนอก ไอสัตว์ลังปลากาย เร็วเดี๋ยวหลุด
ทางนี่หว่า
เจ้าฟอนนะ หวานไว้หวานไว้ จะมาไหมเนี่ย50-50 อ่ะเนี่ย ถ้าเด็กเอาสวิงมาทันก็ได้อะ เป็นไงอย่างงี้ไม่ต้องทำคอนเทนต์เลยเนี่ยไม่ต้องโอ้โหใส่ยังมีตัวนี้อยู่เลยปลากายเต็มที่นี่
ติดทาง
ติดคางเลยมันจะโดดอีกสะบัดอีกทีเดียวเนี่ยหนูเนี่ย มันจะรีบมากันวะ น้ำนอกครับวันนี้อาจารย์นูนมากครับอ๋อเราจะปลากายนี่เอง
ไม่ใช่
ปลานินไม่เอา
โอ้อันนี้โอ้
ไอ้สัส หัว
เอง
เร็วอุ้ยติดหน่อยดิเฮ้ย สัส เดี๋ยวกูตักนะ
มา
มาสไกลเลย
มามา
ตักเองใช่ไหมเอาเร็ว
ยืดมายืดมา
โอ้สกาย
ยืดมายังวะยืดแล้วมั้ง
สกายเลย
มันยืดจังอ่ะ
ยืดมา
โอ้โหสวิงเล็กด้วยชิบหายแล้ว
ตัวโคตรใหญ่เลย
เหี้ยหัวออกหัวเข้าดิ
โอ้
หัวเข้าดิ50 50นะ
เพิ่มถือเบ็ดแน่
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยใหญ่ใจเย็นๆ หัวเข้าแล้วหัวเข้าแล้วเออ
คอน
โอ้โห
ยี่
ตัวใหญ่จัด
โหอีก2-3 โลมั้งเนี่ย2-3 โลได้
สวยพ่อสวย
นะ
อย่างนี้ครับ
ผิดคิว
ผิดคิวฮะ ว่าวฟาวปลานินไปครับ
คนวิ่งมาเหนื่อย
เดี๋ยวให้ถือไปโชว์
ฮะ คิวเนี่ย
โคตรใหญ่
อุ้ย
สุดยอด
โอ้เหนื่อยอ่ะ วิ่งมั้งกำลังตกอยู่ดีกำลังกินเลย
2 โลได้เนอะ เหยียดสามมันใหญ่นะ เฮ้ยไอตัวนู้นมาแล้วเด็กปั้นมาแล้ว
จัดเลย
นี่ ยิดโดยิดโด
ไม่เกี่ยวข้างอะนะ
เกี่ยวข้างดิ ถ้ามาใช้หน่อยก็ไปอ่ะ
โดดแล้วโดด
กูว่าแล้ว50-50ได้หรือเปล่า
ด้วย
อุ้ยทำไมตัวใหญ่จัง แต่พ่อไม่กระโดดลงไปเอาอ่ะ
เดี๋ยวให้ธรรมรัตน์โชว์ถือโชว์ ไอ้รูปหนูตกได้หนูตกได้ไงไปโชว์เพื่อนเนี่ยในเฟซในอะไรอ่ะ
นี่ว่ะ
<laughs>
อืม น้ำหน่อยนะโคตรใหญ่อุ้ยอุ้ย
โห เออ เลือดแล้วมั้ง
แรงแรง
เอาแล้วเละแล้ว มีขวดน้ำมาล้างเหรอ มีขวดน้ำเลยนะ
น้ำล้างก่อน
อย่าคิดจะจุ่มน้ำ
ทำร้านเนี่ยไปตรงนั้นมันมีขวดน้ำอยู่ตรงไปซ้ายมือ
เขาหาเรื่องให้หนูด้วย
ไอ้เอียวดิมันต้อง
โอเคได้ไหม กลัวดุ้งหล่น
ติดคิวครับ
ปลากายปลากาย
มาแล้วครับปลากายครับ
โคตรใหญ่
ไซส์3 โลนี่2 โลกว่า มันเลยครับนี่1 2 3 1 2 3ครับโอเค
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด like กด share กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ